ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเรากำลังอยู่ในซีรีส์ที่สำคัญมากๆนะครับและผมคิดว่าเป็นซีรีส์ที่แตะต้องใจของหลายๆคนและผมหวังว่าพี่น้องแต่ละคนจะได้รับกำลังนะครับคือก้าวสู่ขั้นต่อไป คือมันมี concept หนึ่งที่มันเกิดขึ้นในใจของผมคือผมรู้สึกว่าคริสเตียนจำนวนมากเนี่ยได้น้อยกว่าที่ทำไมครับพี่น้องน้อยกว่าที่พระเยซูจ่าย ยังมีอะไรอีกเยอะแยะที่พระองค์อยากจะให้เราได้มีประสบการณ์แต่คุณต้องพร้อมจะทำไมจะทำไมจะก้าวไปดังนั้นพระคัมภีร์เลยบอกว่ายังไงบอกว่างี้ถ้าพระเจ้าทรงนำย่างเท้า ของมนุษย์คนใด และคนนั้นพอใจ ในมาลาคาของพระองค์แม้เขาล้มเขาจะไม่ถูกเหวี่ยงลงเหยียดยาวเพราะว่าพระหัตถ์พระเจ้าพยุงเขาไว้พี่น้องสังเกตไหมครับพระคัมภีร์บอกว่าถ้าพระเจ้าทรงทำไมทรงนำแสดงว่าพระเจ้าตั้งใจจะนำเราอยู่แล้วพระองค์ต้องการจะนำเรา จากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งคำถามคือ เราใช้พระเจ้านำไหมพระเจ้าต้องการจะนำครอบครัวคุณให้ให้ดีขึ้นพระเจ้าต้องการนำ business คุณธุรกิจให้คุณดีขึ้นพระเจ้าต้องการจะนำจิตวิญญาณของคุณให้มันต่างจากเดิมพระเจ้าต้องการจะนำคุณในการใช้ตลันความสามารถที่มีอยู่เพื่อจะ impact คนในโลกนี้ มากกว่าเดิมแต่คำถามคือเราอยากจะเดินตามไหม ถ้าพระเจ้าต้องการจะนำเราแต่พระบิดาว่าถ้าพระเจ้าทรงนำย่างเท้าของมนุษย์คนใดคนใดก็ได้คนใดก็ได้ คนไหนก็ได้ที่เป็นมนุษย์เนี่ย นะที่เต็มใจให้พระเจ้านำพระคัมภีร์บอกว่า และคนนั้น คนนั้น ทำไม คนนั้นทำไมพอใจ ถ้าเกิดคุณอยากให้พระเจ้านำคุณต้องฝึกอย่างนึงคือฝึกชอบที่พระเจ้านำ เอเมนไหมครับพี่น้องฝึกชอบที่พระเจ้านำให้เราพูดพร้อมกันฉันจะพอใจทางของพระเจ้า ดังนั้นพระเจ้าบอกว่าแต่ถ้าเราพอใจในมาลาคาของพระเจ้าพระองค์จะทำไมครับแม้เขาล้มลงแสดงว่าเป็นไปได้ชีวิตจริงของเรามันอาจจะมีอุปสรรคมันอาจจะมีบางอย่างขัดข้างขัดขาของเราทำให้เราล้มลงแต่พระเจ้าบอกถ้าจะพอใจนะ เขาจะไม่ถูกเหวี่ยงลงเหยียดยาวเพราะว่าพระหัตถ์พระเจ้าพระหัตถ์พระเจ้าพระหัตถ์พระเจ้าทำไม พยุงเขาไว้ปรบมือขอบคุณพระเจ้าด้วยกันฮาเลลูยา อาเมนไหมครับพี่น้องและอีกข้อนึงที่เป็นข้อของปีนี้คือซึ่งปลูกไว้ในพระนิเวศขององค์พระผู้เป็นเจ้าเขาจะเจริญงอกงามในอุทยานของพระเจ้าของเราทั้งหลายพี่น้องชีวิตคุณจะดีขึ้นหรือแย่ลงขึ้นว่าคุณปลูกที่ไหน พูดจริงๆขึ้นอยู่กับว่าคุณปลูกชีวิตไฟวิญญาณคุณที่ไหน ดังนั้นมันขึ้นอยู่กับสิ่งแวดล้อมนะคุณต้องพาตัวเองไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ทำให้ตัวเองเจริญงอกงามขึ้น และพระคัมภีร์บอกไว้ตอนหนึ่งบอกว่าอย่างนี้ที่เราเองใช้ในซีรีส์นี้ซีรีส์ตอนนี้ นี่คือข้อที่เราใช้ในซีรีส์ตอนนี้สองข้อเมื่อกี้เป็นซีรีส์ของเป็นสองข้อของธีมในปีนี้นะนั่นคือเราเกาะ สองข้อนั้นในธีมในปีนี้นะแล้วเราเองทำทุกอย่างนะตามสองข้อที่อ่านไปเมื่อสักครู่นี้แล้วแต่ตอนนี้ที่ของซีรีส์นี้บอกว่าถ้าประชาชนไม่สามารถเห็นสิ่งที่พระเจ้ากำลังทำคุณก็ถ้าเรามองไม่เห็นว่าพระเจ้าทำอะไรหรือพระเจ้าจะนำยังไงนี่คือปัญหา ปัญหาคือไม่รู้พระเจ้านำอะไรพระเจ้าจะทำอะไรไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้น พวกเขาก็สะดุดไปสะดุดมา <laughs> ปัญหาของการมองไม่เห็นคืออะไรเดินสะดุดครับพี่น้องแล้วถ้าเกิดคุณไม่รู้ว่าเนี่ยชีวิตครอบครัวคุณจะเป็นยังไงชีวิตการงานควรจะเป็นอย่างไรชีวิตฝ่ายวิญญาณคุณจะเป็นยังไงเดินไปเดี๋ยวก็สะดุดเดินไปเดี๋ยวก็สะดุดบางคนบอกว่าคุณรักกันมากๆปานจะกลืนโอ้โหผมเห็นมาเยอะแล้วพี่น้องครับ รักกันปานจะกลืนเนี่ยตอนหลังก็พี่น้องกลืนกันไม่ลง <laughs> เพราะอะไรรู้ป่ะมันสะดุดนะพี่น้องมันไม่รู้ว่าอ้าวแล้วตกลงเราควรจะทำไงเวลาเราคอนฟ lict กันมีความขัดแย้งเกิดขึ้นทำไงบางคนก็ขึ้นเสียงใส่กันบางคนก็เก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋าเดินออกจากบ้านนั่นคือวิธีของหลายๆคนที่เขาทำกันอยู่แล้วเข้าใจไหมครับพี่น้องแต่ถ้าเกิดคุณเองเดินในทางของพระเจ้ารู้ว่าพระเจ้าเนี่ยนำยังไงนะครับพี่น้องคุณก็จะไม่สะดุดแต่ถ้าเกิดเราไม่รู้ว่าพระเจ้านำยังไงชีวิตจะสะดุดไปสะดุดมาเดี๋ยวก็เป๋เดี๋ยวก็เป๋เดี๋ยวก็เป๋กำลังไปได้สวยเอาเป๋อีกแล้วกำลังไปได้สวยเป๋อีกแล้วเพราะอะไรไม่รู้ว่าพระเจ้านำอะไรดังนั้นปีนี้อย่าปล่อยให้เป็นแบบนั้นทำไมครับพี่น้องตรงกันข้าม แต่เมื่อพวกเขาใส่ใจต่อสิ่งที่พระองค์ทรงสำแดงเห็นไหมเมื่อเขาใส่ใจต่อสิ่งที่พระเจ้าเปิดเผยต่อแผนการของพระเจ้าต่อพระประสงค์ของพระเจ้าเขาสนใจเสียงของพระเจ้าพระประสงค์ของพระเจ้าอะไรจะเกิดขึ้นพวกเขาก็มีความสุขมากที่สุดปีนี้ขอพระเจ้าให้เราทุกคนมีความสุขมากที่สุดสุขมากที่สุดแปลว่าพระพรมากที่สุดพระพรมากที่สุดไม่ได้หมายความเขาจะมีเงินเยอะที่สุด แต่หมายความว่าสิ่งที่มันเป็นช่องว่างในหัวใจของเขาพระเจ้าจะถมจนเต็มจนเขารู้สึกว่าเขาไม่ขาดอะไร พระคัมภีร์บอกงี้นะทำไมเราถึงจะมีความสุขที่สุดรู้ไหมเพราะว่าพระองค์ได้ทรงสำแดงหนทางแห่งชีวิตเห็นไหมพระเจ้าจะเปิดเผยทางให้กับเรา แก่ข้าพระองค์พระองค์จะทรงให้ข้าพระองค์เปี่ยมด้วยความชื่นชมยินดีต่อหน้าพระองค์มีความชื่นบานอยู่ที่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระองค์เป็นนิจสังเกตถ้าเกิดคุณเองเนี่ย สนใจทางที่พระเจ้าสำแดงว่าเป็นแบบไหนแล้วคุณพอใจเดินในทางนั้นพระเจ้าบอกว่าเขาจะเปี่ยมด้วยอะไรความชื่นชมยินดี ชีวิตจะมีความชื่นบาน นั่นคือสิ่งที่ผมเองอยากเห็นพี่น้องเปี่ยมด้วยความชื่นบานและทางของพระเจ้าเป็นยังไงที่พระองค์สำแดงในพระคัมภีร์ตลอดพระคัมภีร์พระองค์พูดถึงสี่ step ของชีวิตที่คุณเองควรจะสนใจ นี่คือ step ที่สี่นะผมเองมาพูดย้อนหลังนะตั้งแต่ข้างบนลงข้างล่าง พี่น้องครับชีวิตของเราเนี่ยจะต้องให้น้ำหนักกับเรื่องการสร้างความแตกต่าง และพระเจ้ามีแผนการสำหรับชีวิตของเราแต่ละคนพระองค์ทรงมีพระประสงค์บางอย่างสำหรับชีวิตของเราดังนั้นเราต้องรู้จักพระเจ้านะเพื่อเราเองจะรู้จักวัตถุประสงค์ดังนั้นอย่างที่สองที่สำคัญมากๆคือเราต้องรู้วัตถุประสงค์ของชีวิตแต่ว่าเราเนี่ยไม่สามารถจะมองเห็นอนาคตได้ถ้าเรายังมีปัญหากับอดีตของตัวเรา ดังนั้นเราเรียกว่าอีกอันนึงคือว่าเราต้องได้รับเสรีภาพ คุณคุณจะไปทำอันนี้อันนี้ได้ยังไงถ้าเกิดคุณยังยังถูกล่ามโซ่อยู่อะ คนส่วนใหญ่นะครับพี่น้องต้องบอกนี้นะคริสเตียนจำนวนมากติดแงกอยู่กับที่ไม่ใช่เพราะเขาไม่ต้องการทำสิ่งที่มีความหมายหรือสิ่งที่สำคัญแต่เพราะเขายังมีโซ่บางอย่างล่ามชีวิตเขาอยู่อะ แต่ เราจะรับเสรีภาพได้ไงเราต้องรู้จักพระเจ้าแล้วนี่คือสิ่งที่สำคัญมากๆแล้ววันนี้ผมจะเจาะตรงนี้เรื่องนี้คำนี้เมื่อเราเจาะเข้าไปในพระคัมภีร์มันเน้นเรื่องความสัมพันธ์นะครับพี่น้องและในสมัยก่อนในสมัยพระคัมภีร์คำว่ารู้จักเนี่ยในภาษากรีกพระคัมภีร์เขียนโดยภาษากรีกนะครับใช้คำว่ากินอสโกกินอสโกแปลว่ารู้ to know แปลว่าแต่ว่ารู้ในที่นี้หมายความว่ายังไงมันไม่ใช่รู้แบบธรรมดาเป็นการรู้แบบสนิทสนม เพราะฉะนั้นพระคัมภีร์กำลังพูดถึงชีวิตที่เริ่มต้นไม่ใช่แค่รู้ในสมองแต่รู้แบบสนิทสนมคำนี้เป็นคำภาษาเป็นคำแสลง ของชาวยิว ที่ใช้นะเป็นภาษาสุภาพเพื่อสื่อความหมายถึงความสัมพันธ์ระหว่างจริงๆคำนี้พื้นเพ ใช้สื่อความสัมพันธ์ระหว่างสามีภรรยาที่มีต่อกันซึ่งเป็นความสัมพันธ์ซึ่งทำให้ตั้งครรภ์แล้วก็มีลูกได้แต่เขาไม่ต้องการจะพูดแบบนั้นจึงใช้คำว่ากินอสโกหมายถึงทั้งคู่สนิทกันมากนั่นเป็นคำพูดอย่างสุภาพ ดังนั้นพระเยซูเลยบอกว่าไงรู้ป่ะบอกว่างี้ในหนังสือมัทธิวบทที่เจ็ดข้อยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสามบอกว่าไม่ใช่ทุกคนโอ้โอพี่น้องฟังดีๆที่เรียกเราว่าพระองค์เจ้าข้าพระองค์เจ้าข้าจะได้เข้าอาณาจักรสวรรค์เอาแล้วสิ แต่คนที่ทำตามพระประสงค์ของพระบิดาของเรา ผู้สถิตในสวรรค์เท่านั้น ที่จะได้เข้า แสดงว่า เงื่อนไขในการเข้าสวรรค์ ชัดเจนมากๆโอเคไหมไม่ใช่ทุกคนที่พูดนู่นพูดนี่ พูดเอ่ยพระนามพระเจ้าและจะได้เข้า แต่ทุกคนที่ทำไมครับพี่น้องเนี่ยทำตามพระประสงค์ของพระเจ้า ผู้สถิตในสวรรค์ เท่านั้น ที่จะได้เข้าอ่านต่อหลายคนอ่าทีนี้พูดถึงหลายคนคนเยอะเลยคริสเตียนจำนวนมากที่เป็นแบบนี้หลายคนจะพูดกับเราในวันนั้นว่านี่คือสิ่งที่เขาอ้าง พระองค์เจ้าข้าพระองค์เจ้าข้าพวกข้าพระองค์เผยพระวจนะเห็นไหมเขาทำอะไรเขาพูดถ้อยคำของพระเจ้า รวมทั้งผมด้วยผมเทศนาพระองค์เจ้าข้าลูกเทศนาถ้อยคำของพระเจ้าและอะไรต่อนะครับ ขับผีออกในนามของพระองค์ข้าพเจ้าใช้ฤทธิ์เดชของพระองค์นะสั่งด้วยสิทธิอำนาจให้ผีออกขับผีได้นะฮะและทำการอัศจรรย์มากมายไม่ใช่หรือพูดง่ายๆก็บอกโอ้พระเจ้าข้าพเจ้าทำการอัศจรรย์ทำงานของพระองค์พูดถึงเรื่องของพระองค์แล้วก็เหมือนกับว่าเป็นส่วนหนึ่งในการทำพระราชกิจของพระองค์เยอะมาก แต่พระเจ้าบอกไงรู้ป่ะ เมื่อนั้นเราจะบอกเขายังไงตรงไปตรงมาว่า <laughs> ผมฟังเสียงขนลุกเหมือนกันนะพี่น้อง เมื่อนั้นเราจะบอกเขาอย่างตรงไปตรงมาว่า เราไม่รู้จักเจ้าเลย รู้จัก ใช่ว่ากินอสโก เราไม่รู้จักเจ้าเลยเจ้ากับเราไม่ได้สนิทสนมอะไรกันเลยสักนิดเดียว ว้าว ฮะ เจ้าคนทำชั่วจงไปให้พ้นอ้าวลูกเทศเรื่องของพระองค์ลูกประกาศเรื่องของพระองค์ลูกทำการอัศจรรย์ผมบอกไม่รู้จักเฉยเลย เมื่อเราเองมาถึงตรงนี้นะครับพี่น้องพระคัมภีร์ ให้มุมคิดที่ดีมากๆนะและพระองค์ไม่ต้องให้เราเองหลงประเด็น ดังนั้นหน้าที่ของผมนะครับพี่น้องผมอยากให้พี่น้องเห็นภาพนะว่าอย่างนี้พระเจ้าไม่ได้มองหาศาสนา แต่ทรงมองหาความสัมพันธ์ ผมไม่ต้องการบอกคุณทำอะไรเพื่อพระองค์พูดอะไรเพื่อพระองค์เหมือนกับคนทำนู่นทำนี่ในเชิงของพิธีกรรมในเชิงของกิจกรรม แต่พระเจ้าต้องการอะไรครับพี่น้องต้องการเรื่องความสัมพันธ์ พี่น้องครับคุณต้องดู คำพูดของพระเยซู และพวกฟาริสีและธรรมจารย์จากกรุงเยรูซาเล็มมาทูลถามพระองค์ว่าพระเยซูว่าเหตุใดสาวกของท่านจึงละเมิดธรรมเนียม ของผู้อาวุโส ธรรมเนียมผู้อาวุโสธรรมเนียมอะไร พวกเขาไม่ล้างมือก่อนรับประทานอาหาร เน้น พิธีทำนี่หรือยังทำนี่หรือยังทำโน้นหรือยัง แต่นั้นพระเยซูตรัสว่าไง พระเยซูตรัสว่าแล้วทำไม <laughs> ทีนี้ผมถามแล้วทำไมพวกท่านละเมิดพระบัญชาของพระเจ้า ที่สำคัญกว่าธรรมเนียมสำคัญกว่าประเพณีด้วยเห็นแก่ธรรมเนียมเล่า และพระบัญชาของพระเจ้าให้ทำไม คำเดียวเลยพระบัญชาพระบัญญัติของพระเจ้าคือให้ทำไม รัก จงรัก รักพระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจสุดกำลังสุดความคิดท่านทิ้งบัญชาที่ใหญ่ที่สุดได้ยังไงคือรักแต่ท่านไม่สนใจว่าน้ำจะหยดลงทั้งศอกหรือเปล่าล้างมือหรือเปล่าแต่ไม่สนใจที่ใหญ่ที่สุดที่กว่านั้นคือรักหรือไม่รัก เห็นไหม เหตุนี้ท่านจึงทำให้พระวจนะของพระเจ้าเป็นโมฆะไปเพราะเห็นแก่ธรรมเนียมของท่าน เห็นแก่พิธีประเพณีนะเจ้าคนหน้าซื่อใจคด อิสยาห์พูดถูกแล้วเมื่อเขาเผยพระวจนะเกี่ยวกับพวกเจ้าว่าประชากรเหล่านี้ยกย่องเราแต่ปากแต่ ใจของพวกเขาห่างไกล จาก เรา ว้าวพี่น้องครับ เพราะอะไรครับพี่น้องพวกเขานมัสการโดยเปล่าประโยชน์คำสอนของพวกเขาเป็นเพียงกฎเกณฑ์ที่มนุษย์สอนกันมาไม่ได้เน้นความสัมพันธ์ใดๆทั้งสิ้น และมีอีกคำอุปมาหนึ่งที่พระเยซูใช้นะดีมากๆเลยครั้งนั้นอาณาจักรสวรรค์จะเป็นเหมือนหญิงพรหมจารีสิบคนถือตะเกียงออกไปรับเจ้าบ่าวเขาจะมีตะเกียง มีคนโง่ห้าคนคนฉลาดห้าคนคนโง่เอาตะเกียงไปแต่แต่ไม่ได้เอาน้ำมันไปด้วย ส่วนคนฉลาดเอาน้ำมันใส่กาถือไปพร้อมตะเกียง เป็นเวลานานกว่าเจ้าบ่าวจะมาทั้งสิบคนจึงง่วงและหลับไปพอเที่ยงคืนก็มีเสียงร้องขึ้นว่าเจ้าบ่าวมาแล้วและเจ้าบ่าวในที่คือพระเยซู เห็นไหมภาพคือพระเยซู ออกมารับเถิด แล้วหญิงพรหมจารีทั้งสิบคนจึงตื่นขึ้นแต่งแต่งไส้ตะเกียงพวกที่โง่พูดกับพวกที่ฉลาดว่าแบ่งน้ำมันให้เราสักหน่อยตะเกียงของเราจวนจะดับแล้วพวกฉลาดตอบว่าไม่ได้หรอกน้ำมันไม่ไม่พอไม่พอสำหรับทั้งเราและท่านไปซื้อจากคนขายน้ำมันเองเถิดขณะกำลังไปซื้ออยู่นั้นเจ้าบ่าวก็มาถึงหญิงพรหมจารีที่พร้อมอยู่ก็ไปงานเลี้ยงพร้อมกับเจ้าบ่าวและประตูก็ ปิด บางครั้งคุณมัวแต่นั่งหาน้ำมันอยู่นะแต่นี่คุณจะรีบวิ่งไปหาเจ้าบ่าว แล้วคุณคิดว่าน้ำมันสำคัญมาก แล้วจนกระทั่งคุณเองลืมว่าจริงๆที่สำคัญมากคือเจ้าบ่าวคุณ แล้วคุณคิดว่าไม่มีน้ำมันคุณเลยเข้าหาเจ้าบ่าวไม่ได้คุณเลยวิ่งไปหาน้ำมันอยู่พอถึงเวลาปั๊บอ้าวทุกอย่างตายแล้วหมดแล้วหมดโอกาสไปแล้วปิดไปเรียบร้อย วันนี้พี่น้องที่รักของผม ผมกำลังบอกคุณว่าสิ่งที่พระเยซูต้องการคือชีวิตคุณหัวใจคุณ มากกว่าทุกอย่าง พี่น้องครับแล้วอ่านต่อไป หลังจากนั้นอีกห้าคนก็มาร้องเรียกท่านเจ้าข้าท่านเจ้าข้าเปิดประตูให้เราด้วยแต่เขาตอบว่าเราบอกความจริงแก่เจ้าว่า เราไม่รู้จักเจ้าเลย เจ้าไม่รู้ใจเราเลย เจ้าไม่เข้าใจหัวใจของเราเลย เราไม่สนิทกันเลย พี่น้องที่รักของผมพระองค์ต้องการอะไรหรือเปล่า คุณต้องรู้ใจพระองค์ คุณต้องสนิทกับพระองค์ วันนี้พี่น้องครับคุณมัวง่วนทำอะไรอยู่ จนคุณลืมใช้เวลากับพระเยซูจนคุณลืมใกล้ชิดกับพระเยซูจนคุณลืมว่าคุณควรจะมานมัสการที่โบสถ์ไม่ใช่แค่เป็นพิธีไม่ใช่แค่เป็นเพียงเพราะต้องมาหรือเป็นศาสนกิจแต่เพราะคุณเองรู้สึกพระองค์เจ้าการลูกรักพระองค์มากพระองค์บอกให้ลูกมานมัสการลูกอยากจะมานมัสการลูกอยากจะมาเจอพระองค์อยากจะมาเจอพี่น้องเพราะลูกรักพระองค์อยากจะทำในสิ่งที่พระองค์ต้องการ ดังนั้นพระเยซูมองหาความสัมพันธ์ความใกล้ชิดมากกว่าทุกอย่าง และเราคือคนที่พระเยซูรัก พี่น้องแล้วคุณรู้ได้ยังไงว่าคุณเองไม่ได้รัก รู้ได้ไงคุณจริงๆไม่ค่อยได้รักเท่าไหร่ เฮ้อตรวจได้ไง คุณรู้ตัวเองว่าคุณไม่ค่อยไม่ค่อยได้รักพระองค์เท่าไหร่ โดยดูจากตรงนี้ หนึ่ง คุณจะรู้สึก powerless ชีวิตไม่ค่อยมีกำลัง เพราะถ้าคุณรู้จักรู้จักพระองค์คุณจะรู้จักฤทธิเดชของพระองค์ที่เกินกว่าที่เราเองจะคิดและจินตนาการได้ปลดปล่อยเราได้และสอง เมื่อเรารู้สึกทำไมครับพี่น้องสอง หดหู่กับ ความพยายามการพยายามทำดี อ่านพระคัมภีร์เป็นสิ่งที่ดี แต่ยากอ่านแล้วไม่ค่อยรู้เรื่องอธิษฐานเป็นสิ่งที่ดีแต่อธิษฐานแล้วมันรู้สึกเหมือนกับว่ามันแห้งเหี่ยว ทำไม เพราะมันไม่ได้ทำมาจากความรัก พี่นะครับหนังสือพระคัมภีร์เนี่ยอ่านแล้วยากมาก ยกเว้นคุณตกหลุมรักพระเจ้าคุณจะรู้สึกว่า อ๋อ มันคือจดหมายรักจากเบื้องบนจริงๆและบางครั้งรู้สึกอิจฉาคนอื่นที่ดูเหมือนใกล้ชิดกว่า พระเยซูในที่สุดพระองค์ถามแล้วว่า ตกลงว่าเจ้ารักเราหรือเปล่า และพระคัมภีร์พูดไว้ดีมากๆนะครับพี่น้อง เปาโลบอกว่างี้ ข้าพเจ้า ต้องการ รู้จักกินอสโก ข้าพเจ้าต้องการรู้จักพระคริสต์และมีประสบการณ์ในฤทธิ์อำนาจ แห่งการคืนพระชนของพระองค์ และร่วมสามัคคีธรรมในการทนทุกข์ของพระองค์เป็นเหมือนพระองค์ในการสิ้นพระชนโอ้โหเขาอยากจะรู้จักพระเยซู อยากจะ มีประสบการณ์กับฤทธิเดชของพระเจ้า พี่น้องครับ ผมอยากให้พี่น้องเห็นภาพอันนี้ว่าอย่างนี้ พระเจ้าไม่ต้องการให้เราแค่ฉลองการฟื้นคืนพระชนแต่พระองค์ต้องการให้เรามีการฟื้นคืนชีวิตของเราเอง นั่นคือสิ่งที่พระเจ้าต้องการ คำถามคือ ทำยังไง จึงจะใกล้ชิดกับพระเจ้าได้ ทำอย่างไร จึงจะใกล้ชิดกับพระเจ้าได้ ผมขอแนะนำพี่น้องทำอย่างนี้อย่างรวดเร็ว หนึ่ง รักพระเจ้าเพราะทรงรักเราก่อน นี่คือคำเฉลย พระคัมภีร์บอกว่า เรารักก็เพราะพระองค์ทรงรักเราก่อน พี่น้องเราตกหลุมรักพระเจ้าจากการค้นพบว่าพระเจ้าทรงรักคุณมากเพียงใด พี่น้องครับ พระองค์ไม่ต้องการให้น้ำมันมากขึ้นหรือความสัมพันธ์หรือความเป็นพรหมจรรย์คุณมากขึ้นพระองค์ต้องการตัวเราพระองค์ต้องการเราดังนั้นแม้ก่อนเราเองเนี่ยจะเลือกพระองค์พระเยซูได้เลือกเราก่อนแล้ว ก่อนที่เราจะยอมรับพระองค์พระองค์ได้ ยอมตายบนกางเขนถูกตะปูตอกตึงพระหัตถ์และพระบาทไปเรียบร้อยแล้วรับหนี้บาปแทนเราไปหมดแล้ว พี่น้องครับทั้งทั้งที่เราเองควรจะเป็นคนจ่ายหนี้บาปเองแต่ขณะที่เรายังเป็นคนบาปอยู่นั้นพระเยซู ได้สละพระชนชีพเพื่อเรา ไม่มีใครรักเรามากกว่าพระเยซู ทรงสละพระองค์เองเพื่อสหาย และพระองค์เรียกเราไม่ใช่เรียกแค่เป็น ทาสหรือคนบาปพระเยซูเรียกเราว่าเป็นเพื่อน คุณเป็นสหาย ของพระเยซู ดังนั้นเรารักพระองค์เพราะพระองค์รักเราก่อน เราจะรักพระเยซูได้ไง คุณต้องรู้ก่อนว่าพระองค์ทรงรักเราเรารับเรารักพระเยซูเพราะเราสัมผัสกับความรัก ที่พระเยซูให้กับเรา เรารักเพราะพระเยซูรักเราก่อน และอย่างที่สองคืออะไร ถ้าเกิดคุณต้องการจะ รู้จักพระเจ้ามากขึ้นต้องทำยังไงอย่างที่สองคือเราต้อง แสวงหาพระองค์ด้วยสิ้นสุดใจ แสวงหาพระองค์ด้วยสิ้นสุดใจ พี่น้องครับถ้าเราต้องการ ให้ใคร คือถ้าเกิดสมมุติว่าเราเองเนี่ย ต้องการใครสักคนหนึ่งหรือรักใครสักคนหนึ่งแน่นอนทีเดียวครับพี่น้องธรรมดามากๆคุณก็ต้องอยากจะไปใกล้เขาอยากจะรู้อยากจะไปหาเขาอยากจะเจอเขาอยากจะพบเขาใช่ไหม นะผมจำได้ตอนผมเองชอบอาจารย์มีนาผมก็อยากจะไปเจอเขาที่บ้านเจอเขาที่โรงเรียนเจอตรงไหนก็แล้วแต่ที่เจอได้เพราะว่าเรารักเราก็อยากจะไปเจอเราอยากจะไปรู้จักเราอยากจะอยู่ใกล้ ถ้าเกิดคุณรักพระเยซูต้องการจะรักพระเยซูมากขึ้นเราก็ต้องแสวงหา อยากจะอยู่ใกล้อยากจะเจออยากจะสัมผัสอยากจะพบอยากจะ นะ ได้ ได้ได้รู้จักพระองค์มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ดังนั้นพระคัมภีร์จะบอกว่าเจ้าจะแสวงหาเราและพบเราเมื่อเจ้าแสวงหาเราด้วย สุดใจ ของเจ้า พี่น้องครับ เราอาจจะไม่รู้จักพระองค์ตอนนี้แต่พระเจ้าต้องการให้คุณแสวงหาพระองค์และมาหาพระองค์ และประการสุดท้ายพี่น้องครับ อะไร ความสัมพันธ์ทุกอย่างเรียกร้องการอุทิศตัว เราต้องอุทิศตัว นะกับภรรยา กับสามี กับการงาน แล้วมาถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยคุณต้องพูดว่าฉันอาจจะไม่เข้าใจทุกอย่าง แต่ตอนนี้ผมอยากจะขอคุณแต่งงานแม้ไม่เข้าใจว่าชีวิตสมรสเป็นยังไงแบบ perfect แต่พอถึงจุดจุดหนึ่งคุณต้องอุทิศตัว และพระเยซูตรัสว่าไงรู้ไหม พระองค์ตรัสว่าอย่างนี้ เพราะใครก็ตามที่ต้องการช่วยชีวิตของตนให้รอด คุณต้องการจะรักษาชีวิตคุณไว้ ตามวิถีตามความชอบส่วนตัว จะสูญเสียชีวิตนั้นไป คุณรักษาชีวิตนั้นไม่ได้ แต่ใครก็ตามที่ยอมเสียชีวิตของเขา พูดง่ายคุณยอมหันหลังให้กับชีวิตเก่า เพื่อพระองค์ เขาก็จะมีชีวิตที่ รอดพ้น พี่น้องครับ พระเจ้าบอกเรารู้ว่าเจ้าทำหลายอย่างเพื่อเรา แต่เราอยากถามเจ้าว่า เจ้ารักเราหรือเปล่า และนั่นคือสิ่งที่พระองค์ต้องการ พระเจ้า ลูกรักพระองค์ ลูกรู้จักพระองค์ และพี่น้องเมื่อคุณรู้จักพระองค์คุณจะได้รับเสรีภาพคุณจะรู้วัตถุประสงค์และคุณจะสร้างความแตกต่างและคุณจะดำเนินชีวิตที่พระเจ้าต้องการ วันนี้ถ้าเกิดคุณอยากจะรู้จักพระเจ้ามากขึ้นรักพระเจ้ามากขึ้น พี่น้องครับเรารักพระองค์เพราะพระองค์รักเราก่อน เราแสวงหาพระองค์อย่างสุดใจ และเราถวายใจแด่พระเจ้าพระเจ้า I love you very very much รักพระองค์มาก พระเจ้าอวยพรทุกคนครับสวัสดีครับ